กราบสวัสดีคุณผู้ชมอีกรอบหนึ่งนะครับคุณผู้ชมได้วันนี้โผล่มาอีกมาอยู่ normal ยุคลกันบ้างนะแต่เอาเถอะไม่ว่าจะเจอผมช่องทางไหนนะครับเพจไหนหรือว่า YouTube เนี่ย ฝากกดติดตามฝากกดกระดิ่งฝากกดอะไรก็ตามแต่นะที่มันมีให้กดนะเพราะว่าเรามันพวกเดียวกันคุณผู้ชมครับเราเป็นประชาชนเป็นชาวบ้านเป็นปากเสียงของพ่อแม่พี่น้องประชาชนคุณผู้ชมติดตามผมผมก็ติดตามคุณผู้ชมแล้วก็เรียกร้องหลายๆเรื่องให้กับคุณผู้ชมวันนี้มันมีประเด็นข่าวการเมืองนะ มันมีข่าวการเมืองเมื่อวานนี้ก็ฮือฮาใช่ไหมฮะพรรคก้าวไกลเนี่ยเขาขับหมออ๋องปฏิพัฒน์เนี่ยออกจากพรรคนะครับ มันเป็นเทคนิคเอาง่ายๆเป็นเทคนิคนะโดยการทำแบบนี้เนี่ยนะครับก็เพื่อรักษาสถานะตำแหน่งรองประธานสภาผู้แทนราษฎรของหมออ๋องปฏิพัฒน์เอาไว้พูดง่ายๆเลย แล้วหลังจากนี้หมออ๋องก็ไปหาพรรคใหม่อยู่นะครับซึ่งพรรคจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงเนี่ยนะฮะเดี๋ยวก็ต้องมาดูกันติดตามกันต่อไปนะ พรรคจะอยู่ตรงจะไปอยู่พรรคไหนเดี๋ยวผมจะมีข่าวให้ฟังแต่มันมีคนหนึ่งออกมาซัดนะคุณผู้ชมครับคนหนึ่งออกมาซัดนั่นก็คือ ทนายวันชัยซึ่งเป็นสวเดี๋ยวแป๊บนะฮะแป๊บเดียว มาดูหมออ๋องกันก่อนนะ หมออ๋องแกบอกว่าผมขอน้อมรับมติของพรรคก้าวไกลที่ต้องการทำหน้าที่ฝ่ายค้านให้สมบูรณ์แบบและพรรคก้าวไกลตัดสินใจสมาชิกภาพของผมในฐานะสมาชิกก้าวไกลยุติลงจากนี้ไม่ว่าผมจะไปสังกัดพรรคการเมืองใดผมจะผลักดันการทำงานของสภาอย่างเต็มที่ผมคิดว่าพรรคก้าวไกลคงตัดสินใจอย่างยากลำบากและก็รอบคอบแต่ถามว่าเป็นการสมคบคิดเพื่อผลประโยชน์ของใครไหมคงไม่ใช่นะก็ตอบชัดคือเอาง่ายๆเป็นเทคนิค คือรัฐธรรมนูญมันล็อกเอาไว้ไงนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ หมออ๋องเนี่ยนะครับก็ต้องพ้นไปถ้าลาออกไม่ได้ต้องให้ขับจะไปอยู่พรรคไหนพรรคเป็นธรรมพรรคไทยสร้างไทยหรือน่าจะพรรคเป็นธรรมมั้งครับหรือยังไงฮะไม่เพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะ เกาะมาด้วยกันตั้งแต่ต้นนะคุณผู้ชมครับเนี่ยชัดเจนนะทีนี้พอก้าวไกลเขาออกมาเป็นแบบนี้ปรากฏว่า มีคนไม่พอใจ นะมีคนไม่พอใจนั่นก็คือคุณวันชัยสอนสิริ คุณวันชัยสอนสิริสมาชิกวุฒิสภาเนี่ยนะครับ ออกมาบอกนะฮะว่า ถ้าคุณทำแบบนี้วันชัยบอกว่าคุณก็ไม่ต่างจากพรรคอื่นน่ะที่ผ่านมาโจมตีคนอื่นแต่ตัวเองเนี่ยกลับทำในเรื่องที่เหมือนกับกล่าวหาคนอื่น พฤติกรรมที่ทำเนี่ยมันคือพฤติกรรมอำพรางซึ่งใครๆก็รู้อยู่ว่ามันเหมือนว่าของหลอกๆไม่ใช่ของจริงเพราะความจริงแล้วในอดีตพรรคการเมืองของตนเองซึ่งเคยมีสสไปทำกิจกรรมการเมืองกับพรรคอื่นได้อยู่หรือไม่ก็ไม่เห็นไล่ออกแต่พอมาคราวนี้อยากได้ตำแหน่งอยากได้อำนาจก็ทำทีเป็นไล่ออกซึ่งถ้าถามว่าสังคมรู้ไหมก็ต้องบอกว่ารู้ใครๆก็รู้แบบนี้จึงเห็นว่ามาตรฐานพรรคการเมืองแบบนี้ไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง นะไม่ควรทำเป็นอย่างยิ่งว่าให้เขาอิเหนาเป็นเองประมาณนั้นนะครับดังนั้นจะมาเห็นว่าคนอื่นทำแบบนี้แล้วตัวเองควรทำด้วยเป็นเรื่องที่ไม่ควรทำไม่เช่นนั้นทั้งในสภาและก็นอกสภาจะกล่าวหาได้ว่าพรรคนี้ก็ไม่ต่างอะไรกับพรรคการเมืองอื่นๆเวลาอยากได้อำนาจอยากได้ตำแหน่งอะไรก็อ้างได้เห็นไหมอะไรก็อ้างกันได้สววันชัยซัดเลยนะฮะ ซัดเลยไม่ต่างจากพรรคอื่นเลยนะที่ว่าพรรคอื่นเป็นตัวเองก็เป็นเหมือนกันนะ <laughs> คุณผู้ชมครับคืองี้ เราเลยพาดหัวแบบนี้ไงผมก็เลยพอเห็นข่าวนี้นะก็เลยนึกถึงคำพูดคุณวิโรจน์แหละคุณผู้ชมจำได้ไหมวิโรจน์ลักขณาอดิศร วิโรจน์เนี่ยนะเขาบอกว่าเวลาสู้กับคนหน้าด้านเนี่ยนะมันต้องหน้าด้านเท่ากันหรือต้องหน้าด้านกว่าเท่านั้นนะครับคุณผู้ชมเคยสู้กับคนหน้าด้านมาก่อนไหมนี่ไม่ต้องหมายถึงการเมืองนะเวลาคุณผู้ชมอยู่ในสังคมที่โหดร้าย โลกแห่งความเป็นจริงเนี่ยนะฮะนอมแนมไม่ได้นะครับมัวแต่เป็นคนดีถือศีลห้าเนี่ยนะครับโอ้โหผมว่าบางครั้งไม่ทันคนนะไม่ได้ว่าศีลห้าไม่ดีนะแต่บางครั้งเนี่ยมันก็ต้องมีลูกล่อลูกชนบ้างใช่ไหมคุณผู้ชม เวลาเราเจอคนดีๆเราก็จะพึงปฏิบัติต่อเขาด้วยมาตรฐานที่ดี เวลาเราเจอคนหน้าด้านเนี่ยเราก็ต้องงัดความหน้าด้านนะงัดร่างสองร่างสามเข้ามาสู้บ้างต้องมีหลายร่างนะครับสังคมสมัยนี้เนี่ยนะครับปั้นหน้าเดียวเข้าหาทุกคนเนี่ยนะครับ เสียเปรียบผมพูดคำนี้แล้วกันเสียเปรียบนะเป็นคำวิโรจน์ที่ผมพยายามอธิบายความนะวิโรจน์เขาบอกว่าเวลาสู้กับคนหน้าด้านเนี่ยมันต้องหน้าด้านเข้าไว้มันต้องยืนหยัดเข้าไว้มันหน้าบางสู้เขาไม่ได้แล้วก็จะบอกว่าเอ้ยพรรคอื่นทำได้หมดตัวเองทำไม่ได้ พอตัวเองทำปุ๊บก็จะโดนว่าเปรียบเทียบแบบเนี้ยว่าเอ้าเอ้ยไม่เห็นต่างคนอื่น สร้างงาน อะไรแบบเนี้ยนะเพราะฉะนั้น ก้าวไกลเนี่ยเขาเสียทรงมาตั้งแต่ต้นแล้วไงคือเขาเลือกตั้งมาเขาเป็นอันดับหนึ่งถูกไหม ประธานสภาเขาก็ไม่ได้นะ ประธานสภาเนี่ยคือก้าวไกลไม่น่าด้านพอนะอันนี้พูดตรงๆนะก้าวไกลก็ นะคือถ้าเขารู้ว่าวันนี้เขาจะเป็นแบบนี้นะเขาต้องสู้ประธานสภาเขาไม่สนใจคนอื่นอะไรเงี้ย ตอนนั้นเขาอาจจะหน้าบางไปนิดนึงนะอาจจะตกเข้าไปอยู่ในกระดานอะไรก็ตามแต่นะฮะเขาก็เสียตำแหน่งประธานสภาผู้แทนราษฎรไป สักพักหนึ่ง ก็มาเสียตำแหน่ง อะไรอ่ะ นายกไม่ต้องเท้าความนะก็มาเสียตำแหน่งนายก หลังจากนั้นก็เหมือนหูตาเขา สว่างขึ้นเขาก็บอกว่า มันสู้กับคนหน้าด้านนะถ้ามัวยึดแต่หลักการยึดเอาแต่คุณธรรมความดีเสียหมดทุกอย่าง เสียหมดทุกอย่าง นี่ถ้าไม่ คือจริงๆมันไม่ได้เรียกว่าหน้าด้านนะมันก็ต้องเรียกว่ามันก็ต้องเอาบ้างอ่ะเอาบ้างอ่ะต้องหัดเอาบ้างอ่ะ นะเป็นคนแข็งบ้างอ่ะเป็นคนเอาบ้าง ถ้าก้าวไกลเนี่ยนะ ไม่เล่นวิธีนี้นะก็ไม่เหลืออะไรสักอย่างนะครับ รองประธานก็จะไม่เหลือนะครับ เพราะนั้นเขาไม่เหลือมาตั้งแต่ประธานแล้วทั้งๆที่เขาควรจะได้ตั้งแต่แรกถูกไหมครับตามกลไกว่าเขาชนะมาเป็นอันดับหนึ่ง เขาก็เสียนายกมาแล้ว พวกเนี่ยก็บีบเขา ให้เขาเสียรองประธานสภาผู้แทนราษฎรอีก เห็นไหม เหลี่ยมจัดหรือเปล่าที่ผมไม่รู้นะกระบวนการทั้งหมดเนี่ยไม่งั้นก้าวไกลก็ไม่เหลืออะไรเพราะนั้นเขาก็เลยต้องงัดวิธีนี้ไง เหมือนที่วิโรจน์บอกไงสู้กับคนหน้าด้านมันก็ต้องหน้าด้านสินะ ไม่งั้นจะโทษนะ ไม่ให้กูเหลืออะไรเลยเหรอ นี่ จริงไม่จริงทั้งที่เขาเลือกตั้งมาเป็นอันดับหนึ่งเขาจะไม่ได้อะไรเลยนะครับ นะเพราะคอยโดนแซะโดนทิ่มโดนตอกคือทำอะไรก็ผิดหมดอยู่แล้วเอางี้แล้วกัน ก้าวไกลก็ต้องรักษาเสียงของประชาชนเอาไว้ที่เขาเรียกคุณมากี่เสียงอ่ะ10กว่าล้าน14 15ใช่ไหมหรือ12 13เนี่ยนะ คุณก็ต้องรักษาผลประโยชน์คือจะได้มีหน้าที่ไปทำงานให้กับประชาชนใช่ไหม คือ โอ้โหคนตั้ง10กว่าล้านเยอะที่สุดแล้วในพรรคการเมืองเนี่ย เขาฝากความหวังไว้ที่คุณนะ ถ้าคุณไม่มีตำแหน่งอะไรที่สำคัญ งานการมันก็ไม่เดินใช่ไหม มันก็ทำงานไม่ได้ไงมันต้องอยู่ในตำแหน่งสำคัญ ไม่งั้นคุณไปเอาความฝันของประชาชนแม่ง10กว่าล้านทิ้งไปหมดเพราะนั้นก็ต้องหน้าด้านใช่ไม่ใช่คุณผู้ชมครับนะ ส่วนคุณวันชัยประชาชนคนไม่ได้เลือกมาแกก็พูดอะไรได้หมดอ่ะ ใช่ไหมคุณวันชัยอ่ะ คุณวันชัยไม่ได้มาจากการเลือกตั้งไงแกจะพูดอะไรแกก็พูดได้หมด นะพูดได้หมดอ่ะ นะ แกก็พูดได้หมดแต่แกบอกว่าแต่เขาอีเหนาเป็นเอง นะก็ประมาณนั้นอ่ะนะแกก็พูดได้หมดคือคุณวันชัยแกไม่ได้มาจากการเลือกตั้งอ่ะ นะแล้วเดี๋ยวเดือนปีหน้าเดือนไหนจำไม่ได้น่าจะกลางๆปีก็หมดวาระละสวก็ไปละ นะอยู่ที่ว่าเดี๋ยวจะไปหาเรื่องไปคุยกันเขียนต่ออายุการแก้ไขรัฐธรรมนูญกันหรือเปล่า นะมันก็เป็นไปได้หมดเลยเราใกล้ๆนะคุณผู้ชมคอยดูเถอะสวเขาไม่ไปง่ายๆหรอก ผมคิดว่านะตั้งแต่ผมทำข่าวแล้วก็อยู่กับวงการเมืองมาเขาไม่ยอมไปง่ายๆหรอก นะมันอาจจะมีการไปแก้รัฐธรรมนูญให้เหตุผลว่า ระบบสภาจะต้องมีการถ่วงดุล นะมีสภาสูงคอยตรวจสอบอะไรต่างๆเพื่อป้องกันนักการเมืองทำไม่ดีอย่างนั้นไม่ดีอย่างนี้นะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นเผด็จการสภาเห็นไหมมันจะกลายเป็นเผด็จการรัฐสภาเขาก็อาจจะอ้างเหตุผลแบบนี้ก็ได้แล้วถึงเวลาเขาแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็มีกระบวนการ สรรหาสวอีกแบบนึงจากเดิมมันก็จะมีแบบของมันอยู่นะสวเนี่ยนะ มันก็จะมีแบบของมันอยู่แต่มันก็อาจจะผ่านการคัดเลือกแล้วไม่รู้อะนะแต่สวก็ยังมีนะคุณผู้ชมครับแต่ว่ามันจะเป็นสวแบบทรงเดิมนะหรือว่าเป็นสวตามรัฐธรรมนูญที่เป็นไปตามเจตนารมณ์คัดสรรมาจากกลุ่มสาขาอาชีพต่างๆอันนั้นก็ต้อง รอติดตามกันต่อไปนะคุณผู้ชมครับนี่เห็นไหมฮะ นะ เรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องขึ้นมาจนได้นะครับผมเห็นว่ามีข่าวนี้ก็เลยเอามานำเสนอเอามาเล่ากันให้กับคุณผู้ชมฟังก่อนที่จะเดินทางออกไปทำธุระนะครับอ่ะก็เจอกันหอมปากหอมคอนะครับเจอกันตรงไหนก็ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากติดตามได้แบบเต็มที่เลยนะฮะเต็มที่เลยนะเราก็มาอัปเดตข่าวสารกันแบบนี้วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Gogo อีกหนึ่งสินค้าคุณภาพจากผมยุคลวิเศษสังรูปร่างหน้าตาผมเปลี่ยนแปลงไปสุขภาพดีขึ้นอย่างชัดเจนจาก Easy Coffee ซึ่งเป็นกาแฟที่ผมผลิตร่วมกับผู้เชี่ยวชาญนะครับดื่มกินเป็นประจำมาเป็นปีดูความเปลี่ยนแปลงครับดูความเปลี่ยนแปลงทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับแต่มีคุณผู้ชมนะครับไม่อยากกินกาแฟอยากกินอย่างอื่นเพราะเป็นคนไม่กินกาแฟมีนี่ครับ Easy Gogo ผมทำมาแล้วนะครับเดี๋ยวจะบอกว่าดีอย่างไรนะครับเหมาะสมกับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับรวมไปถึง น้องๆหนูๆด้วยนะกินได้นะครับแล้วก็คนสูงอายุก็กินได้เพราะบำรุงสมองบำรุงสายตาสำหรับคนไม่กินกาแฟมันดียังไงเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังคุณผู้ชมครับเอาวิตามินก่อนมีทั้งวิตามิน A วิตามิน B12 ไขมันน้ำตาลต่ำดื่มได้ทุกวันผสมวิตามินหอมอร่อยนะครับดูแลสุขภาพเนี่ยนะครับให้คุณผู้ชมเนี่ยสดใสและที่สำคัญสมองสำคัญมากๆสมองนะครับกล่องละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ได้เลยนะครับหอมกลมกล่อมเป็นอย่างมากนะครับชงลงไปหวานมันกำลังดีและที่สำคัญเป็นความหวานความมันที่ได้มาจากสารสกัดทางธรรมชาตินะครับทางธรรมชาติล้วนๆนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นคนที่กลัวอ้วนกลัวหวานกลัวมันแบบผมเนี่ยยังกล้ากินเลยบางครั้งผมก็มาผสมกับอะไรนะ กาแฟมันจะกลายเป็นเขาเรียกว่าอะไรมอคค่า อร่อยไปอีกแบบแต่อันนี้ทำมาสำหรับคนไม่กินกาแฟไงนะแต่ถ้าคนกินกาแฟมาผสมกันก็ได้กล่องละ390 บาทเท่านั้นนะฮะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามากินโกโก้ทั้งทีกินกาแฟทั้งทีมันต้องกินของดีที่มีประโยชน์ด้วยเมื่อกี้เล่าให้ฟังเนี่ยแค่น้ำจิ้มนะครับเพราะมันมีราชาเห็ดสมุนไพรนี่ดีจริงฮะราชาเห็ดสมุนไพรคุณผู้ชมดูผมเอาเองละกันนะครับคือผมควบคุมอาหารนะครับแล้วก็ต้องมีตัวช่วยไง Easy Coffee ช่วยผมมาแล้วแต่อันนี้เนี่ยส่วนผสมสมุนไพรเยอะกว่าอีกเยอะกว่าอีกคุณผู้ชมครับมีทั้งโกโก้ Dutch Process นะมีเห็ดมาไมตาเกะทางเช่าเห็ดหลินจือเห็ดชิตาเกะเห็ดมายาบูชิตาเกะหล่อฮังกวยหล่อฮังกวยนี่คืออะไรคุณผู้ชมครับเพิ่มความหวานมาจากหล่อฮังกวยเห็นไหมถ้าใครรู้จักเนี่ยสุดยอดเลยหญ้าหวานหญ้าหวานนี่ก็เพิ่มความหวานเห็นไหมครับมันเป็นธรรมชาติคนที่กลัวอ้วนกลัวหวานอะไรแบบนั้นเนี่ยกินได้นะครับแล้วก็ข้าวบาเร่งอกอีกต่างหากคุณผู้ชมครับนี่นะทำมามีคุณภาพมีฉลากมีอย.มีทุกสิ่งทุกอย่างเพราะผมคุยกับผู้เชี่ยวชาญไม่ได้ทำเล่นๆผมย้ำนะครับผมทำกาแฟขึ้นมาอาจจะไม่เหมือนหลายๆคนที่คุณผู้ชมเห็นเขาทำกันดังๆแป๊บเดียวก็เลิกกันไปแล้วก็ไม่ได้ไปว่าพาดพิงเขาเขาอาจจะอะไรก็ไม่รู้นะฮะแต่ของผมเนี่ยเป็นปีแล้วนะครับกาแฟ Easy Coffee จนมาถึง Easy Go Go ก็คือเราคุยกันละว่าเฮ้ยอันนั้นเนี่ยผู้เชี่ยวชาญ เขาบอกว่า คนไม่กินกาแฟไงนะอย่างลูกผมประมาณ 7-8 ขวบ 10 ขวบเนี่ยเขาก็กินได้เห็นไหมครับนะก็กินสินค้าของพ่อเขาผมก็ต้องเลือกของที่ดีที่สุดให้กับลูกให้กับคนที่บ้านของผมอยู่แล้วนะครับผมเน้นหนักเลยเรื่องของการกินอะไรเข้าไปเนี่ยนะครับหนึ่งได้กินของที่เราชอบอย่างผมชอบกินกาแฟหรือคุณผู้ชมไม่กินกาแฟได้กินโกโก้โกโก้ต้องอร่อยนะครับมันคือผมอธิบายไม่ถูกคือมันจะหอมมันนะเพราะมันเป็นสารสกัดจากธรรมชาตินะครับมันจะหอมมันจะมันมันจะหวานแบบว่า อยู่ในปากอ่ะมันจะกลืนลงไปแล้วมันก็จะซึมไปมันไม่ได้แบบหวานจี๊ดแบบของหวานที่สกัดทั่วไปนะครับคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นกินของอร่อยแล้วนี่คือหลักการผมนะกินของอร่อยแล้วมันต้องได้ของดีมีคุณค่าทางอาหารด้วยนะครับมีคุณค่าต่อสมองสายตาระบบประสาทเนี่ยสำคัญมากสมอง ถ้าเราบำรุงสมองเราตลอดเวลาคุณผู้ชมนึกออกไหมได้กินของที่เราชอบด้วยนะครับมันก็จะทำให้สมองเราดีนะครับแล้วก็ทำให้เราเนี่ยสดชื่นนะเป็นคนเก่งอ่ะเป็นคนคิดอะไรรอบคอบแคล่วคล่องว่องไวกล่องละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือไม่ก็กดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับจะสนใจพิมพ์ก็สนใจสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับผมยุคลกล้าการันตีเพราะผมเลือกตั้งแต่คุณหมอตั้งแต่ผู้เชี่ยวชาญพูดคุยหารือกันดูหน้าสิดูคนเป็นนักข่าวนะครับทำจริงทำจังทำซีเรียสขนาดนี้ควบคู่ไปกับ Easy Coffee จะสั่งแพ็คคู่กันก็ได้นะครับทั้งกาแฟแล้วก็ทั้งโกโก้เอาไปฝากคนที่คุณผู้ชมรักในโอกาสดีๆนะครับก็สามารถซื้อไปฝากสามารถเอาไปมอบเป็นของขวัญได้นะครับเพราะว่ามันเป็นของที่ทรงคุณค่ามีค่า เป็นของมีค่าแล้วก็มีประโยชน์ราคากล่องละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นผมไม่รู้จะโฆษณายังไงละผมก็ใช้เองเปลี่ยนแปลงเองจนวันนี้กาแฟมันดีจนมาถึงโกโก้ก็ยังเผื่อแผ่กับครอบครัวคนที่บ้านลูกๆหลานๆเนี่ยนะครับได้รับประทานของโกโก้เด็กเขาชอบนึกออกไหมฮะ เด็กวัยรุ่นเนี่ยคนหนุ่มสาวไปทำงานเนี่ยเขาชอบคนที่ไม่กินกาแฟนะฮะเพราะฉะนั้นพอเขาชอบแล้วเนี่ยอย่าให้เขากินแต่ของหวานแล้วเป็นหวานที่แบบว่ามันไม่ดีต่อร่างกายอ่ะมันที่ไม่ดีต่อร่างกายที่ชอบกันมากเลยไม่กินแล้วมันจะไม่สดชื่นแต่อันนี้ได้กินของดีอร่อยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายต่อสุขภาพต่อสมองแล้วก็สายตาของคุณผู้ชมด้วยนะครับ Easy Go Go จดจำไว้หน่อยนะครับ Easy Go Go สินค้าจากยุคลนักข่าวที่ยืนเคียงข้างพ่อแม่พี่น้องประชาชนอย่างแน่นอนนะครับสนใจพิมพ์ว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือกดสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ครับ